พบชิ้นส่วนซากเรือไททัน ยืนยัน ห้า คนเสียชีวิตแล้ว หน่วยยามชายฝั่งสหรัฐอเมริกา พบชิ้นส่วนของเรือดำน้ำไททัน ซึ่งพาชมซากเรือไททานิกแล้ว ส่วนผู้โดยสารทั้ง ห้า เสียชีวิต ยานใต้น้ำแบบ อาร์ โอ วี พบชิ้นส่วนของเรือดำน้ำไททันชิ้นแรก บริเวณท้องมหาสมุทร ห่างจากบริเวณหัวเรือไททานิก สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร เวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา ที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย ก่อนพบชิ้นส่วนอื่นๆ ของเรือไททันทั้งหมด ห้า ชิ้น โดยชิ้นส่วนหลักๆได้แก่ กรวยหางเรือดำน้ำ แท่นลงจอด และส่วนของช่องหน้าต่างด้านหน้า ยามชายฝั่งสหรัฐอเมริการะบุว่าพบชิ้นส่วนต่างๆของลำเรือที่พบนั้นเป็นผลจากการถูกบีบอัดอย่างรุนแรงเฉียบพลัน และผู้โดยสารทั้ง ห้า คนเสียชีวิตทั้งหมด แต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตพบหรือไม่ เนื่องจากสภาพแวดล้อมเป็นอุปสรรค ส่วนเสียงที่ตรวจพบก่อนหน้านี้ ระหว่างปฏิบัติการค้นหา ไม่เกี่ยวข้องกับเสียงที่มีการคาดการณ์ว่าได้มาจากเรือไททัน นอกจากนี้ ยามชายฝั่งสหรัฐอเมริกา ระบุว่าจะเดินหน้าการสอบสวนบริเวณที่พบซากชิ้นส่วนของเรือไททัน โดยขณะนี้มีเรือเดินทะเลร่วมปฏิบัติการ ห้า ลำ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ และทีมเจ้าหน้าที่ทางด้านเทคนิค ที่อยู่ศูนย์บัญชาการค้นหา ในเวลาต่อมา กองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เปิดเผยกับสถานีข่าว บี บี ซี ว่า ก่อนหน้านี้สามารถตรวจจับเสียงที่ผิดปกติ พร้อมกับเสียงระเบิด ภายหลังจากที่เรือไททันขาดการติดต่อจากเรือหลักบนผิวน้ำ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ได้ส่งให้กับหน่วยงานยามชายฝั่งสหรัฐอเมริกา เพื่อจำกัดพื้นที่ในการค้นหา ด้านบริษัทโอเชียนเกต ซึ่งเป็นเจ้าของเรือดำน้ำไททัน ออกแถลงการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาระบุว่าทางบริษัทเชื่อว่าผู้โดยสารบนเรือดำน้ำไททัน ห้า คน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสต็อกตัน รัช ซี อี โอ ของบริษัทได้เสียชีวิตแล้ว เราซาบซึ้งในคำมั่นสัญญาที่จะหาตัวนักสำรวจทั้ง ห้า คน และซาบซึ้งในการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย ทั้งวันทั้งคืนของทีมงานค้นหา และครอบครัวของเขา สำหรับผู้โดยสารทั้ง ห้า คนประกอบด้วย สต็อกตัน รัช อายุ หกสิบเอ็ด ปี ประธานเจ้าหน้าที่บริษัท บริษัทโอเชียนเกตเอ็กซ์เพดิชั่น เจ้าของเรือดำน้ำ และเป็นผู้ให้บริการนำเที่ยวชมซากเรือไททานิก สอง ฮามิช อาร์ดิน อายุ ห้าสิบแปด ปี นักธุรกิจพันล้าน และนักสำรวจชาวอังกฤษ และเป็นประธานบริษัทด้านอากาศยาน Action Aviation สาม ชาซาดา ดาวูด อายุ สี่สิบแปด ปี นักธุรกิจชาวปากีสถาน และบุตรชายของดาวูด ชื่อสุเลมา อายุ สิบเก้า ปี คนที่ห้าคือพอล อองรี นาจีโอเลส นักสำรวจชาวฝรั่งเศส อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี การถูกบีบอัดอย่างรุนแรงเฉียบพลันคืออะไร การถูกบีบอัดอย่างรุนแรงเฉียบพลัน หรือ implosion เป็นสิ่งตรงกันข้ามของการระเบิด ที่เกิดจากภายในสู่ภายนอก ทอม แม็กด็อก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Underwater Forensic Investigator ที่เข้าร่วมในการสำรวจซากเรือไททานิกเมื่อปี สองพันห้า อธิบายว่ายิ่งเรือดำน้ำไททันลงไปใต้ทะเลลึกเท่าไหร่ แรงดันก็ยิ่งมหาศาล แม้แต่ข้อชำรุดโครงสร้างของเรือดำน้ำเพียงเล็กน้อยก็ถือเป็นอันตรายได้ แรงดันในระดับนั้น สามพัน เมตร จะอยู่ที่ราว สี่พัน ถึง ห้าพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือมากกว่าแรงดันบนโลกมนุษย์กว่า สามร้อยห้าสิบ เท่ารอยรั่วเพียงเล็กน้อย ก็ก่อให้เกิดการบีบอัดอย่างรุนแรงในทันที ความดันบนพื้นผิวโลกกำหนดไว้ที่ หนึ่ง เอ ที เอ็ม หรือเท่ากับ สิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ยิ่งดำลึกลงไปใต้น้ำ แรงดันก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณ โดยความดันที่ความลึก สามพันแปดร้อย เมตร จุดที่พบซากเรือไททานิกจมอยู่ จะอยู่ที่ราว หกพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือ สี่ร้อยแปด เอ ที เอ็ม นั่นหมายความว่าเป็นแรงดันที่สูงกว่าพื้นผิวโลก สี่ร้อยแปด เท่า เด่นหลักของการสอบสวนจะเน้นไปที่ชิ้นส่วนของลำเรือที่ผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ ว่าตัวลำเรือนั้นเกิดจากการแตกร้าวสืบเนื่องจากการขาดการทดสอบมาตรฐานหรือไม่ ดังนั้นรายละเอียดของการตรวจสอบตัวถังลำเรือจะบอกได้ว่ามีข้อบกพร่องเกี่ยวกับวัสดุที่ใช้หรือไม่อย่างไร